สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกคน เงินออกแล้วครับ วันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือวันที่หนึ่ง มิถุนายนสองห้าหกห้านะครับ เงินออกแล้วครับ แต่แต่ไม่ใช่เงินบุญนะครับเงินลอตเตอรี่หรือเงินหวย <laughs> ก็วันนี้ก็คือ จะมาอัปเดตนิดนึง วันนี้นะครับวันนี้ก็คือวันวันเนี้ย มีการพิจารณาคดี ของ บอสเงินบุญสายณหลุยณหลุยตาทิพย์ ก็ถูกจับตั้งแต่ปีหกสองแล้วก็ทยอยจับ คนร่วมขบวนการได้หลายๆคน แต่วันนี้ก็มีจะมีการพิจารณาคดี ทีนี้มันก็มีแต่แต่แต่ว่าศาลเลื่อนนะครับก็คือศาลเลื่อนพิจารณาคดี ตามหลักต้องพิจารณาคดีวันนี้แต่ศาลเลื่อนออกไปเพราะว่า มันมีหนึ่งใน สมาชิกเนี่ยเสียชีวิตลง ด้วยการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับก็พูดแบบภาษาบ้านๆนั่นคือเป็นเอดส์อ่ะ เป็นเอดส์ตายเอาเอาง่ายๆนะครับ แต่ผมจะไม่ลงลึกว่าเขาเป็นใครเป็นอะไรก็ท่านไปสืบสอบกันเองก็แล้วกันเพราะว่าหนึ่ง อ่าเราต้องเขาเรียกอะไรนะ คือกฎหมายเนี่ยกฎหมายที่เกี่ยวกับการป้องกันละเมิดสิทธิของบุคคลเนี่ยมันออกมาใช้มันก็เลยทำให้เราเนี่ย เปิดเผยเรื่องนี้ต้องระระมัดระวังนะครับผมมองสองมุมนะ คือในมุมมุมอีกอีกมุมนึง ก็คือมันทำให้เราอาจจะทำงานไม่สะดวกในเรื่องการ แฉพวกพวกนี้แต่ในมุมอีกมุมนึงนะครับ ในมุมของ ผู้ต้องหาเนี่ยเรื่องมุมของมิจฉาชีพเนี่ย คือหนึ่ง ญาติเขาญาติเขาพี่น้องเขาคนในครอบครัวเขาเนี่ย บางทีไม่รู้ไม่รู้เรื่องด้วยเกี่ยวกับพฤติกรรมของเขา แล้ว ไอ้กฎหมายเนี่ยมันออกมาจริงๆเนี่ยมันออกมาปกป้องนะครับปกป้องคนดีเพื่อง่ายเพื่อไม่ให้โดนละเมิด ละเมิดสิทธินะครับ แต่ในมุมมองมุมมองหนึ่งก็คนดีบางคนเนี่ยมันเป็นญาติกับผู้ต้องหาซึ่งบางครั้งเนี่ย บางครั้งเนี่ย คนที่ ตกเป็นเหยื่อนะครับตกเป็นเหยื่อแล้ว บางทีไม่ได้ไปแจ้งความหรือว่าแจ้งความแล้วเจ้าหน้าที่ ดำเนินคดียังชักช้าไม่ถูกใจไม่อะไรนะครับซึ่งเขาก็ต้องมีการรวบรวมหลักฐานแต่ ผู้เสียหายบางคนก็ไปเขาเรียกแบบอะไรนะ ไปราวีไปรังควานญาติของผู้ต้องหา ซึ่งมันก็เป็นเรื่องไม่ถูกต้องกฎหมายนี้เลยก็ออกมาเพื่อปกป้องนะปกป้องคนดีเราอย่ามองเป็นด้านลบ คือจริงๆกฎหมายมันออกมาเนี่ยมันเป็นด้านดีหมดแหละแต่บางทีอย่าไปตีความผิดหรือไม่ไปกักนะครับกักอ่ากักบางประโยคไว้กักสิทธิส่วน ที่จะได้รับบางอย่างไว้ก็ทำให้เกิดการ ที่ตอนนี้กลายเป็นกระแสนะครับกลายเป็น กระแสเลยว่าเฮ้ยห้ามถ่ายรูปนะห้ามถ่ายรูปไอ้คนอื่นมาลงโซเชียลนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกครับคือคุณถ่ายได้แต่ไม่ใช่คุณไปซูมหน้าเขาไปอะไรที่เป็นโฟกัสอะไรเลยเขาเดินผ่านหรืออะไรเนี่ยมันถ่ายได้ถ่ายติดได้ปกติในที่สาธารณะ คือคนที่เดินในที่สาธารณะก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามีโอกาสที่จะติดเข้ามาในภาพถ่าย แต่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือว่า แต่ถ้าเกิดตั้งใจก็ต้องมีการขออนุญาตจริงๆมันก็อยู่แค่นั้นแหละครับอ่ะกลับมาพูดของเรื่อง คดีของหลุยตาทิพย์นะครับหลุยตาทิพย์ก็คือ แอบอ้างแอบอ้างว่าจะมีเงินจาก ยู เอ็น เข้ามาแล้วก็ทำเอกสารปลอมแบงก์ชาติว่ามีเงินเข้ามาแล้วที่แบงก์ชาติแบงก์ชาติก็ ดำเนินคดีฟ้องร้องถูกจับในสุด ไม่ใช่แบงก์ชาติรายเดียวนะครับก็มีผู้เสียหายบางคนเนี่ย ซึ่งเขาตาสว่างแล้วเขาก็มาแจ้งความต่อหลุยตาทิพย์ก็เลยถูกจับพร้อม ผู้ร่วมขบวนการน่าจะประมาณสิบคนนะถ้าผมจำเรื่องนี้ถ้าผมจำตัวเลขไม่ไม่ ไม่ผิด แล้วก็ถูกคุมขังอยู่แล้ว วันนี้วันที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งมิถุนายนก็จะมาพิจารณาคดีว่าจะ พิพากษาจำคุกคนละเท่าไหร่เท่าไหร่แต่เผอิญมันมี ผู้ร่วมขบวนผู้ร่วมขบวนการคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิต ด้วยโรคเอดส์อะ แต่อย่างที่บอกนะครับขออนุญาตสงวนนาม ก็ทำให้ต้องเลื่อนการพิจารณาคดีไป แต่ก็ยังติดคุกเหมือนเดิมยังอยู่ในคุกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รอ พิจารณาคดีต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งคนที่มาแจ้งความเนี่ย ก็หลังจากสิ้นสุดการพิจารณาคดีแล้วเนี่ยหลังจากยึดทรัพย์ที่เรียบร้อยเนี่ย ก็จะได้เงินคืนแต่อาจจะไม่เต็มจำนวนซึ่งมันก็ยังดีนะยังดีกว่าที่ไม่ไปแจ้งความเลย คนที่มาแจ้งความทีหลังก็ก็ก็อาจจะหมดอาจจะหมดสิทธิ์ไปแล้ว เพราะถือว่าคุณคุณไม่ใช้สิทธิ์นะครับคุณไม่ใช้สิทธิ์ในการดำเนินคดีผู้ต้องหาเอง เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นได้ว่า เงินบุญต่างๆเนี่ยมันไม่มีจริง มันก็มีบางคนแอบอ้างอาสาย ที่ถูกจับสายปลอมที่ยังไม่ถูกจับสายจริง ไม่ว่าสายจริงหรือสายปลอม คุณได้เงินกันหรือยังล่ะ ก็ยังไม่ได้เงินถูกไหมครับ ไม่มีใครได้เงิน ก็ผมก็บอกหลายครั้งหลายหนแล้วว่าเงินมันไม่มีจริง เงินพวกนี้มันไม่มีจริงหรอกหรอกครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องหลอกลวง ทั้งหมดเลย อันนี้คือเรื่องของหลุยตาทิพย์อ่ะแล้วก็เมื่อ เร็วๆนี้ที่ผ่านมาใช่ไหมครับเมื่อสักปลายเดือนเมษาเราก็ได้ข่าวแล้วจับใครครับ จับ กำจรเกียรติใช่ไหม จับกำจรเกียรติอินทคงเนี่ยอันนี้พูดได้เพราะมันเป็นคดีไปแล้ว ก็ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในคุกท่ามกลางกระแสการปลุกระดมของ เราเราสมุนนะครับที่บอกว่าท่านประธานจริงไม่ได้ถูกจับหรอกท่านประธานอยู่ในวัง วังอะไรนะครับไม่มีนะครับถูกจับจริงติดคุก ยืนยันได้ทุกวันนี้กำจรเกียรติก็ยังอยู่ในคุกและ เร็วๆนี้ก็จะมีข่าวจับเพิ่ม จับลูกสมุนนี่แหละเพราะว่าพฤติกรรมพวกนี้บอกตรงว่า แสบมากไหมครับหลังจากกำจรเกียรติเนี่ย คือ ถูกจับไปแล้ว ก็ยังมีลูกสมุนเนี่ยปลุกระดมนะครับปลุกระดม ชาวบ้านเนี่ยมาที่แบงก์ชาติมาที่หน้าแบงก์ชาติแล้วก็มายื่นเอกสารขอปลดหนี้ขออภัยหนี้พวกเนี้ยพวกนี้ก็ทำการเก็บเอกเอกเอกสารแล้วก็เก็บเงินคนละสามร้อยบาท แล้วคนที่ยื่นไปก็เชื่อเชื่อว่าจะได้รับการปลดหนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่จริง เพราะว่า หลายคลิปที่ผมออกมา ไม่ว่าจะเป็นคลิปของกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรนะครับ เขาก็ยืนยันอยู่แล้วว่าไม่มีการอภัยหนี้ มีแต่การซื้อหนี้ ซื้อหนี้มาแล้วก็ให้คนที่เป็นลูกหนี้เนี่ยผ่อนจ่ายในราคาที่สามารถที่จะผ่อนได้ อันนี้คือนโยบายของภาครัฐแต่ก็ไม่ได้ทำทุกทุกองค์กรนะครับอย่างแบงก์ชาติเนี่ยก็ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยหนี้แต่ไม่ได้อภัยหนี้ดังนั้นคนที่มาเนี่ยก็คือคนที่ถูกหลอกถูกหลอกเอาเอกเอกสารไป และยังเสียเงินอีกซึ่งมันก็ ไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะครับ ก็จะบอกว่า ก็จะบอกว่าคุณอย่าไปเชื่อเรื่องแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็วันที่หนึ่งมิถุนายนแล้ว ครึ่งปีแล้วนะครับแล้วผมก็เชื่อว่า ถ้าคุณยังเป็นเหยื่อต่อนะ ก็คือ มันก็จะมีคำพูดเดิมๆซ้ำๆอดอดทนนิดนึงนะสมาชิกเดี๋ยว ก่อนสิ้นปีได้ใช้เงินแน่นอนซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่จริงใช่ไหมครับ แต่ช่วงที่ก่อนสิ้นปีได้ใช้เงินแน่นอนเนี่ย เขาก็มีการออกโปรมาเรื่อยๆออกโปรเพื่อหลอกพวกคุณ ให้จ่ายเงินไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่มีที่สิ้นสุดอย่างอย่างนี้แหละครับ อ่ะผมจะสรุปนะเร็วๆนี้ก็คือ หนึ่งละ จะมีการจับกลุ่ม ทีมของกำจรเกียรติเพิ่ม ซึ่งก็บอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แต่คาดว่าเร็วๆนี้นะครับเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลัง ตอนนี้มีหมายจับมีอะไรแล้วซึ่งหลังจากจับแล้วเนี่ยก็คงจะมีข่าวแล้วก็ ข่าวของ ทีมหลุยส์ตาทิพย์ที่ตอนนี้ยัง อยู่ในคุกนะครับ เสียชีวิตไปหนึ่งรายด้วยการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์นะครับแต่คน จิตอาสาอย่างพวกผมเนี่ยหลายคน ยังอยู่ดีมีสุขนะครับยังไม่ถูกจับ แล้วก็จะออกคลิปมาเรื่อยๆ ที่พูดวันนี้ก็จะเตือนไงเตือนว่า ครึ่งปีแล้วครับท่าน ไม่ว่าจะเป็นสายไหนสายไหน เอส เอ็ม อี สายอภัยหนี้สายมรดก สาย อะไรล่ะเงิน ยู เอ็น สาย กำจรเกียรติ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นสายไหนสายไหนเนี่ย ไม่มีออกเพราะเงินมันไม่มีนะครับอย่าไปเชื่อเรื่องเหล่านี้ ตาสว่างครับ ไม่งั้นคุณก็จะเป็นเหยื่อเขาอยู่เรื่อยๆครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ